ครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนั่นเองนะฮะ BosGamerMgic นั่นเองนะฮะ <laughs> โอเค วันนี้นะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศเกมกันสักหน่อยนะฮะ ในเกม Happy Wheels นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาจะเป็นนักธุรกิจนะครับ วันนี้จะไปดูงาน เริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ลองเล่นเกมนี้เหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะยากประมาณไหน โอ้โห เพิ่งมานี่ก็กับดักเลยจ้า เออทำไงอ่ะ โอ้ เดี๋ยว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 เรามีทางเลือกอะไรไหมนะ อ๋อ จุ๊บ ทำไงอ่ะ อ๋อ เด้ง jumps โย่ยังหล่อครับ ตรงนั้นมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ทำไมล้อยืดได้ จุ๊บ โย่โอ้ น่าจะเป็นระเบิดนะฮะ โอ้ ระเบิดอีกแล้วเหรอ จุ๊บ เอ้ยเอ้ย ทำไงดีล่ะ ทำไงดีเนี่ย <laughs> กับดักมันเยอะขนาดนั้นเลยล่ะ โย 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 เด้งส์ นักเด้งส์ประจำตำบล ชึบกระโดดแบบหล่อๆ โอ้ easy มันช่าง easy เหลือเกิน ด่านแรกก็ชิวๆแล้วนะ แบบนี้นักธุรกิจก็น่าจะไปได้รุ่งนะธุรกิจของเรา แต่เมื่อกี้นี้ผ่านมาแบบฟลุกๆมากเลยนะฮะ อะไรเนี่ยน้องปลาทอง
แกไม่รอดแน่ <laughs>
เดี๋ยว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  นี่เมื่อกี้แกพูดอะไรนะ โอเค ขึ้นไป เอวอู้เด้งเด้ง เอลดีนิดนึง <laughs> ตรงนี้ขาดหรือเปล่าเนี่ย ตอนเย็นนี่ต้องไปนั่งดิ้งส์ทำไมด่านนี้ปลามันเยอะจัง มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับปลาแน่ๆเลยนะ พี่ว่า เด้ง เด้งไปสิ เด้ง โอเค แบบนั้นแหละ เด้งอีกครั้งหนึ่ง ตืด เดี๋ยว เดี๋ยว แผ่นดินดูด เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ไอ้ล้อบ้ามันจะยืดอะไร ไม่นะ เท้าหลุดแล้ว ชีวิตของนักธุรกิจที่ติดลม โอ้โห หลุดแล้ว หลุดแล้ว
เจอกันอีกแล้วนะปลาทอง เห็นไหมล่ะว่าแกไม่รอด
ปากดีนะแก อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย ติดอีกแล้ว ขาขาด <laughs> อะไรเนี่ย มันจะผ่านยังไงกันเชียว
<laughs> อนาคตแกจะได้เจอฉันอีกยาวนานเลยสินะ
อย่าพูดมากนะไอ้เจ้าปลาทองบ้า ปึ๊บ โอเค ไม่กระโดดก็จบสินะ นี่ไง โอ้ยไม่นะ ชุบชุบ โอเค โอ้ยเดี๋ยวตกใจนะเนี่ยตกใจนะเนี่ย ชุบ ลงไปก่อนนะจ๊ะ <laughs> มันไม่ได้ขึ้นเหรอ โอเคมีลิฟต์ส่วนตัวด้วยเฮ้ยเดี๋ยว ขา กรอบ อ้าวเราจะขึ้นไปยังไงอ๋อ นี่มัน puzzle เหรอเนี่ย <laughs> อะไรกัน นี่ไง หัวนักธุรกิจเหมือนกันนะเรา Moonwalks
เย้ มาเจอกันจนได้
แล้วก็เจอมันจนได้จริงๆนะ ไอ้เจ้าปลาทอง ตอนนี้ดูท่าใจหินนั่นเนี่ย จุ่ม กรึบ เฮ้ยเฮ้ยด่านนี้เนี่ย กับดักที่แสนโหดร้ายนะเนี่ย กระดึบกระดึบไปทีละนิดโอ้นี่มันปืน เราจะรอดไปยังไงดี โอ้ยหมวกหลุดแค่นั้นเองแหละ กระดึบไปทีละนิดละกันนะ มีหลังแอ่นแน่โดนแน่มีหลังแอ่นแน่โอ้โหมัน ช่างทารุณกรรม ไหนกับดักกับดักแน่ๆเลย เด้งนะฮะเด้ง เด้ง เด้งโอเค ดืดดืดดืด <laughs> ลองลอยแน่ โอ้ย เสียงดังจังเลย เออ เออ ผมจะมีชีวิตอยู่ ผมยังมีชีวิตอยู่นะ โย โอ้นี่มันท่าที่ผีไทยชอบทำหรือเปล่า <laughs> ยากเย็นแสนเข็ญอะไรขนาดนี้โอเคเราจะไม่ตกไปข้างล่างอีกนะฮะ ตกข้างล่างแล้วมันหิน โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  โอ้ผมรู้สึกว่ามีอะไรติดคอนิดนึงนะ ก็ เสี้ยนต่ำนะฮะเมื่อกี้นี้เสี้ยนต่ำ ยาวโอ้ยหักไปแล้วเห็นไหมล่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นนักธุรกิจที่แสนธรรมดาเหมือนเดิม UFO กำลังดูด ชึบ อ้าว นี่มันจะรอดอยู่แล้วเนี่ยก็มาตายอ่ะ <laughs> เครื่องแรงเกินไงเครื่องแรงเกิน โอ้ชีวิตนักธุรกิจหนุ่มนี่ปุ่มอะไรเนี่ย เขาบอกว่าห้ามกดแน่ๆเลยแต่จะลองก็ได้ โอ้ยโอ้ยลมแรง นั่นมาตอร์ปิโดเหรอหรืออะไร เฮ้ย ปิวเลยจ้า <laughs> ส่งรถมาให้ด้วยนะ โอเคโอเค เราจะลงไปแบบไม่กดปุ่มแล้วกันนะมันจะเป็นยังไง โอเคครับขาหักกดปุ่มก็ได้อะกดปุ่มก็ได้ อยากให้กดผมก็จะกดนะ โอเค แล้วทำยังไงเนี่ย ตรงนี้ถึงจะผ่าน กระโดดไปแตะปุ่มนั่นแน่ๆเลย แปะ <laughs> โอเคครับ อ๋อ slow motion เขาบอกว่าให้ slow นะฮะ กดไหม กด เละ <laughs> โอเคครับ ปุ่มแดงผมไม่ว่ามันอันตรายก็ได้ กดเพื่อความอยู่รอดแล้วกันนะฮะเขาบอก slow motion เราต้องทำการกดจราจร จุ๊บ เบาๆเบาๆปึ๊บ โอเค ช้าๆได้พระเล่มงามไปทางนี้ ผมว่ามันต้องกลับหลังแน่ๆเลย สัญชาตญาณมันบอกไว้ เอ้ย โอเค โอ้โห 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 ผมไม่เชื่อละ ผมไม่เชื่อละ <laughs> แงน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  ปึ๊บ โอเคครับ ผมจะไม่กลับหลัง จะไม่หันหลังกลับมา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถนนเด้ง ถนนเด้ง เอ้ย เออเหอะมันน่าจะหยุดเครื่องนะเนี่ย เอาใหม่ อ๋อ ลืม แปะ โอเค โอเค ตรงนี้สินะ จุดเปลี่ยนชีวิต โอเค ทำไงต่อ กดตรงนี้ โอ้โห <laughs> ไปไงต่อแล้วเนี่ย โอเค กระโดด กระโดดอีก โอ้โห แบบ slow motion แบบหล่อๆ <laughs> โอเคครับ ปวดหัวมากนะครับเกมนี้ ก็ยังไงนะครับ ก็ อ้าวตาย <laughs> โอเคครับ ก็ยังไง ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ EP แรกก่อนนะครับ รู้สึกว่าปวดหัวมากครับเกมนี้ก็จะผ่านแต่ละด่านได้ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยววันเสาร์จะลงคลิปไอเดนเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ <laughs> มีแล้ว เสียงหาย เป็นช่วงๆ โอ้ my god โดนอีกแล้ว โอเคครับ ผมให้มันตีดีกว่านะ ตี เอ้ย ตี ตั้งใจ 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 <laughs> บ้าเอ้ย อะไรเนี่ย ความรู้สึกประมาณ2ขีด โอ้ไม่ทันนะมันปีนช้าจังเลยเนี่ย <laughs> มันปีนช้าจังเลยอะปกติมันก็ปีนเร็วอยู่นะเอมม่าเนี่ย แล้วมันวิ่งไปไหนนั่นน่ะมันไม่เข้าประตู ไม่น่ารอดแล้วล่ะครับจังหวะนี้จะย้ายประตูเหรอเพื่อน <laughs> หรืออะไรเปิดนี่เสร็จแล้วนะ เปิดนี่เสร็จแล้วนะมันเป็นอะไรของบ้าน ไม่นะ ชีวิตเอมม่าสาวน้อยดูดิ หน้าแดง ไม่มีแรงเดินโอเคมาแล้วนะฮะ สาวเอ็ม